สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันนะคะ ก็เป็นรูปแบบง่ายๆกันนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย เราก็ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นเบอร์สองมาด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละ สี่สิบเซนนะคะ สี่สิบเซนติเมตรนะ ทีนี้ให้เราพับปลายด้านหนึ่งนะคะ จากตรงปลายตรงนี้นะคะ จนถึงรอยพับตรงนี้ให้ความยาวประมาณสิบเซน แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำฐาน เราก็จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งมา โดยที่ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็ให้ด้านยาวอยู่ด้านหลังนะ ทีนี้เราก็มาต่อด้วยเส้นที่สอง เอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็ด้านสั้นอยู่ด้านหน้า เหมือนเส้นที่หนึ่งเลย ต่อด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามก็เอามาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ เส้นถัดมา เราก็จะสอดปลายด้านสั้นนะคะ เข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่งก่อนแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมา เอาปลายด้านยาวนะคะ สอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่ง ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะได้ฐานแล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะเอาเหรียญใส่ลงไปตรงนี้ ทีนี้เราก็จะเอาด้านสั้นของด้านบนนะคะ ที่อยู่ด้านบนพับลงมาแบบนี้ เอาด้านขวาพาดทับไปทางด้านซ้าย เอาด้านล่าง เอาเส้นสั้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบน แล้วก็เอาเส้นทางด้านซ้าย เส้นสั้นนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมานะ ซ้ายไปขวาแบบนี้ ตรงรอยพับตรงนี้นะคะ เราก็บีบให้เป็นรอยเลยนะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมา ก็เอาด้านสั้นนะคะของด้านบน สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปเลย เส้นสั้นทางด้านขวานะคะ ก็สอดเข้าไปในรูนี้นะ ขวาไปซ้าย เส้นล่างขึ้นไปด้านบน แล้วก็เส้นซ้ายไปขวานะคะ สอดเข้าไปในรูนี้เลยนะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมา มาทางด้านยาวนะคะ ทีเนี้ย ทีนี้ให้เราจับเส้นทางด้านซ้าย แบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านขวา แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังอีกทีหนึ่งแบบนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นให้เราสอดเข้ารูนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปเลย แล้วก็ดึง ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ให้เราสอดให้ครบทั้งสี่เส้นก่อน เส้นถัดมาเส้นนี้ก็พับไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือแล้วก็พับไปด้านหลังอีกทีหนึ่งแบบนี้ ปลายริบบิ้นก็สอดเข้ารูนี้นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย เราก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ประมาณนี้ เส้นถัดมาพับไปด้านหลัง หรือว่าจะพับพันนิ้วชี้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกทีหนึ่ง ปลายริบบิ้นก็สอดเข้ารูนี้ ทีนี้ก็ดึง เส้นสุดท้าย เหมือนเดิมนะคะ พับไปด้านหลังพันนิ้วชี้ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกทีหนึ่งลักษณะนี้นะ ทีนี้ปลายริบบิ้นก็สอดเข้าไปในรูนี้ แล้วเราก็ดึง ทีนี้เราจะดึงแบบจัดกลีบดอกไปด้วยนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ให้ได้กลีบดอกลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบดอกไปด้วย ลักษณะนี้ แบบนี้นะ เส้นสุดท้ายเราก็ดึง ทีนี้เราก็ดึงครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำเกสรตรงกลางนะคะ ทีนี้ให้เราจับริบบิ้นมาทีละเส้น แล้วก็ดึงให้กระชับด้วยนะคะ เส้นนี้เราก็จับไว้ เส้นที่สองเราจะวนไปทางขวามือนะคะ เส้นที่สองเส้นนี้เราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็เอามาทับเส้นเมื่อกี้นี้นะ ทีนี้เส้นที่สามเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็เอาพาดมาทับเส้นที่สอง เส้นสุดท้ายดึงให้กระชับ แล้วก็หมุนมาทับเส้นที่สาม ทีนี้ให้เราเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ จับตรงนี้นะ ตรงที่ริบบิ้นมันตัดกันนะคะ เอาด้านขวานะคะ จับแล้วทีนี้เราก็หมุนนะ พร้อมกับใช้นิ้วโป้งด้านนี้นะคะ กดตรงกลางจุดที่เราจะหมุนเนี่ยนะคะ ตรงแกนกลางเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็หมุนพร้อมกับเอานิ้วโป้งด้านซ้ายกดไว้นะคะ อันนี้เราได้ประมาณหนึ่งรอบแล้วนะ เห็นไหม ประมาณรอบครึ่งก็ได้นะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้วให้เราเอาเส้นนอกสุดนะคะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้นะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงใต้กลีบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เอาเส้นนอกของเส้นถัดมานะ เอาเส้นด้านนอกนะคะ ทีนี้ก็สอดปลายริบบิ้นเข้ารูนี้เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่ต้องบิดริบบิ้นหรืออะไรนะคะ เราจับออกมาแล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้เลย ดึงนะคะ ได้ลักษณะนี้นะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้น แต่ตอนนี้เราทำไปสองแล้วก็เหลืออีกสองนะเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะได้เกสรลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงกลีบนะคะ ดึงริบบิ้นให้ ตรงนี้มันเท่าๆกันนะ ให้มันสวยนะคะ ทีนี้ก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเอาเส้นนี้นะคะ ก็คือหมุนให้มันมาอยู่ด้านบนนะคะ มันจะได้ทำง่าย ทีนี้ก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นให้เราข้ามกลีบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปเลย ปลายริบบิ้นก็จะออกใต้เส้นนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงประมาณนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึงให้กระชับนะคะ เดี๋ยวเราสอดให้ครบทั้งสี่เส้นก่อนนะ ทีนี้เส้นถัดมาก็พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกรอบนึง ปลายริบบิ้นเราจะเอาสอดเข้าที่รูนี้นะคะ ตรงกลีบนี้นะ ข้ามหนึ่งกลีบนะคะ ก็สอดเข้าไปเลย ปลายริบบิ้นนะคะ ออกใต้เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาก่อน ประมาณนี้ เหลืออีกสองเส้นนะคะ ก็พับไปด้านหลัง ไปด้านหลังอีกรอบนึง แล้วก็สอดเข้าไปที่รูนี้นะ สอดเข้าไปตรงๆเลยนะคะแล้วก็เส้นสุดท้ายบิดไปด้านหลัง ด้านหลังอีกรอบนึง แล้วก็สอดปลายริบบิ้นตรงรูนี้นะคะ อย่าลืมนะว่าเราจะข้ามมาหนึ่งกลีบ แล้วก็มาเอากลีบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย อาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาทีนี้พอเราสอดครบทั้งสี่เส้นแล้ว ทีนี้เราจะมาดึงให้กระชับทีละเส้นพร้อมกับจัดกลีบดอกไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มจากกลีบไหนก่อนก็ได้ อ่า กลีบนี้นะคะ แล้วก็จัดไปด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆดึง แบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ริบบิ้นที่ยาวเกินมานะคะ เราก็จะตัดออกนะ เราก็ตัดออกเลย ก็จะได้เหรียญโปรยทานลักษณะนี้นะคะ ก็ทำไม่ยากนะ ไปลองหัดทำกันดูนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะ